นี่นะคะ แม่บุญมีค่ะ เรามาดูแม่บุญมีเพิ่งคลอดลูกเมื่อวานนะคะ เมื่อคืนนี้ตอนประมาณตี 1ค่ะ เดิมเนี่ยแม่บุญมีเนี่ยเป็นแม่จอมให้ลูกแฝดนะคะ เป็นแม่ยักษ์แม่ใหญ่ของคอกลุงติ๊กเลยค่ะ เป็นแม่ที่ให้จอมให้ลูกแฝดยังไง คือ3ท้องก่อนหน้านี้เนี่ยแม่บุญมีให้ลูกแฝดทั้ง3ท้องนะคะ เป็นแฝด3คู่เลย แต่ท้องเนี้ย ลูกตัวล่าสุดที่คลอดเมื่อวานตอนตี 1เนี่ย แม่บุญมีให้ลูกเป็นลูกสาวนะคะ ไม่แฝดค่ะ เป็นลูกสาวเดี่ยวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าลูกของแม่บุญมีเป็นยังไงบ้าง นี่อยู่ข้างในนี้นะคะ โอ้โห โคตรยักษ์ค่ะแม่บุญมี ใหญ่จัดนาแล้วดูลูกนี่ น่ารักมากเลยป้าติ๋มคะลูกแม่บุญมีชื่ออะไรนะคะตัวน้อย ตั้งชื่อยังคะ เดี๋ยวถามลูกสาวก่อน
เพชรมีบุญ
เพชรมีบุญ น้องเพชรมีบุญนะคะ โอ้ย ตัวใหญ่มาก ลูกสาวด้วย น้องเพชรมีบุญนะคะ แม่บุญมีนี่ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ท้องเบ้อเร่อเลย ดูตัวจริงแล้วนะคะ จะลุกไหมลุกไหม ลุกไหมเพชรมีบุญ
บอกไอ้ตัก
เราลองดูนะคะว่าเพชรมีบุญจะลุกขึ้นยืนให้เราดูไหม ไหนตัวน้อยเพชรมีบุญ ลุกไหมลูก ลุกโชว์หน่อยเร็ว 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 โชว์ตัวหน่อยค่ะ โชว์ตัวหน่อยค่ะ
นอนสมาธิ
ลุกแล้ว โอ้ลุกไม่ขึ้น ลุกไม่ขึ้น แม่ขอดูเพชรมีบุญหน่อยลูก นอนอีกแล้ว ลุกเร็ว
หอมอากาศเย็น
โชว์ตัว โชว์ตัว ยืดยืดยืด ยืดเร็ว ลุกแล้ว ลุกแล้ว ลุกแล้วค่ะ ลุกแล้วค่ะ นี่ โอ้โห
น้อย
ตัวน้อยหนึ่ง
ท้อง องท้องแจ่มโต้
ใช่ขาวโป๊ะเลยค่ะ
หาง
ค่ะ
นี่
ป้าเดินมาบอกนะคะ เป็นไงให้ดูอัตลักษณ์นะคะ ตัวเล็กนิดนึง แต่ว่า อัตลักษณ์ชัดมาก อ่องคอขาวโบ๊ะเลยนะคะ ทุกอย่างชัดเจน จุดๆ ลบ ลบออก ลบยังไม่ออก โห ดูเต้านม เต้านมอย่างใหญ่ ไม่ต้องห่วง นมใหญ่มาก กำลังจะกินนมนะ นี่กินนม เพชรมีบุญ ดูข้อขานะคะ ควายยักษ์ลูกควายยักษ์ กินนม เต้านมอันที่ย้อยๆใหญ่ๆนี่เท่าขวดลิโพเลยอะ เส้นเลือดขึ้นเต็ม มาถ่ายรูปสวยๆหน่อย ดูสิ เต้านม กำลังจะกินนม เข้าปากไปแล้ว มันเลือกเต้าที่อันเล็กที่สุด เข้าปาก ได้ไหมน่ะ นี่นะคะ เพชรมีบุญกำลังกินนมแม่ค่ะ เกิดจากแม่บุญมีนะคะ นี่เพชรมีบุญตัวเมียค่ะ ลูกสาวตัวเมียคลอดเมื่อคืนนะคะ ตอน ตี 1โอ้โห ดูสิ นี่เต้าที่เพชรมีบุญกำลังดูดนมอยู่นี่นะคะ เป็นเต้าที่เล็กที่สุดนะคะ เพราะว่าอีก3เต้าที่อยู่ข้างๆอ่ะ มันใหญ่เท่าขวดลิโพเลยนะคะ เต้านมอ่ะ นะเห็นไหม ที่ยืดๆยาวๆอยู่อ่ะ นั่นใหญ่มากนะคะ เพชรมีบุญก็เลือกที่จะดูด เต้าน้อยก่อนค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอีเต้านี้ก็คงจะยืดยาวย้วยเหมือนกันนะ ดูสิ ลูกควายกินนม เพชรมีบุญออกมาตัวน้อยเดียวนะคะ ออกมาเมื่อวานตอนตี 1วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ จำวันที่ไม่ได้ วันที่ เท่าไหร่อะวันนี้วันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเขียนให้อีกทีนะลกแม่บุญมียังไม่ออกเลยนะคะ นี่ดูสิ โอ้ ลูกควายยักษ์ค่ะ อัตลักษณ์ชัดเจนมากเลย กระดูกข้อขาแข้งขา เล็บกลมตั้งสวย สายสะดือยังติดอยู่เลย ตัวน้อย ออกมาตัวน้อยแต่เดี๋ยวมาขยายใหญ่ข้างนอกเนาะ กินนมกินนม น่ารักมากนะคะ นี่ แม่ไม่ไอ้นี่ด้วยยังเลียลูกอยู่เลย เอาเตะละเตะละ ดูนะคะ มาดูตัวจริงได้นะคะ ที่ คอกลุงติ๊ก ดูดิดูเต้า เขาเรียกว่าอะไรรังนมแม่อะ ฐานนมข้างบนอะคือใหญ่ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่แบบ กระแป๋งสีอะ กระแป๋งสีที่ช่างทาสีไว้ทาบ้านนะคะ กระแป๋งสีอันใหญ่หรือว่าถังผงซักฟอกที่ในแมคโครที่ขายอะ ถังใหญ่ๆอะ นั่นเลย อย่างนั้นเลย ใหญ่เท่านั้นเลย แล้วไอ้หัวนมที่โหม่ลงมาข้างล่างนี่ก็คือเท่าขวดลิโพอ่ะ อธิบายอย่างนี้แล้วกันนะ ใหญ่อย่างนั้นอะ ดูเหอะ 3 ท้องก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือให้ลูกแฝดมา 3 คู่ค่ะ ล่าสุดก็เป็นเพชรบุญมีตัวนี้นี่เองนะคะ เป็นลูกตัวเมียด้วย ที่สุดเลยค่ะ ที่สุดจริงๆ แล้วก็ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ เวลาก็เย็นแล้วค่ะ ประมาณ 18 นาฬิกานะคะ ที่ คอกคุณลุงติ๊กค่ะ โอ้โห เราก็มาเยี่ยมนะคะ หลังจากที่เราได้ รับข่าวว่า แม่บุญมีคลอด ลูกแล้ว เมื่อคืนตอนตีหนึ่ง โอ้โห มีความสุข น้องน่ารักมาก แล้วก็กินนมอยู่เห็นไหม เต็มที่เลย นี่เรียกว่า นมเหลืองนะคะ เป็นน้ำนมแรกหลังจากที่คลอดลูกออกมาภายในไม่เกิน 5 วันนะคะ เป็นน้ำนมที่มี คุณภาพมากที่สุด มีทั้งสารอาหาร ภูมิต้านทาน ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อลูก ได้รับน้ำนมนี้ไปเนี่ย จะทำให้ควายแข็งแรงและเจริญเติบโตได้ดีมากนะคะ เป็นน้ำนมแรกที่ มีพลังคุณค่าทางสารอาหารที่สุดของที่สุดแล้วค่ะ จากตัวแม่สู่ลูกนะคะ จะต้องได้น้ำนมนี้ แล้วดู เลือกกินได้เลย 4 เต้า เป็นไงบ้างคะ ใหญ่มาก แม่มาแล้ว นี่มาใกล้ๆแล้วนี่เห็นใกล้ๆไหมคะ โอ้ เพชรบุญมี ตัวเล็กนิดเดียวเอง นี่เพชรบุญมี ขอจับหน่อยได้ไหม มาเปรียบเทียบให้พี่ๆดูหน่อยลูก ไหนลูก นี่ จับได้แล้วนะคะ นี่ โอ้โห หน้าเท่ามือเองนะคะ ทั้งหน้า เล็กมาก กินนมอีกแล้ว กินนมอีกแล้วค่ะ แล้วเชียงจะซูมให้ดูนะ นี่ เห็นไหมคะ ไม่เห็นใกล้ๆใช่ไหม เดี๋ยวเชียงไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะ แอบค่อยๆเดินไป นี่ ดูนมนะคะ มุ่นมุ่นมุ่น ความพยายามสูงมาก ในการที่จะกินนม ปากก็เล็กนิดเดียว หน้าก็เล็กนิดเดียว เต้านมแม่ก็ใหญ่ใหญ่ แล้ว นี่ ชัดเจน ชัดเจนมากๆ กินขนาดนี้ แม่ให้กินดีมากเลย ไม่ถีบไม่หลบเลยนะ นี่แหละค่ะ แล้วก็จะดูกันไปเรื่อยๆเนาะ กินนมนานมากนะคะ นี่ก็6นาที ไปแล้ว ที่เริ่มกิน ดีมากเลยอะ สุขภาพควายก็จะดีนะคะ ได้กินนมแม่แบบนี้ ดูแข้งขา ดูแข้งขานะคะ ดูเล็บ ก้อย หาง โอ๊ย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  ขาอ่อน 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 ยังยืนไม่แข็งเลย แข้งขาอ่อน เต็มที่ไปเลยค่ะ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ เพชรบุญมี กินไปเรื่อยๆ แบบนี้ อ่ะ นี่ ลมเพิ่งมาเป็นลมเย็นๆนะคะ ก่อนหน้านี้นี่โอ้โห ร้อนมาก ช่วงกลางวันร้อนมาก ร้อนสุด กินจริงจังมาก ค่อยๆดูใกล้ๆนะคะ <laughs> กินจริงจังมาก หนูหิว หนูหิว ดีจังเลยอ่ะ นี่แหละค่ะ ควายเพิ่งเกิดต้องได้กินแบบนี้เนาะ เจ้ารุ่งเพชรอยู่คอกด้านหน้านะคะ ลุงติ๊กเพิ่งสร้างคอกใหม่ให้กับรุ่งเพชรค่ะ แล้วก็ย้ายรุ่งเพชรไปอยู่คอกเดี่ยวด้านหน้าเลย ยังคุณป้าบอกว่ายังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ คอกยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ก็คือยังไม่ได้จัดระเบียบให้มันเข้าที่เข้าทาง แต่คือคอกเสร็จแล้วค่ะ แต่เหลือจัดโซนนะคะ จัดโซนให้มันเข้าที่เข้าทาง โอ้ย โอ้ย สเปะสปะ จะลุก จะเดิน จะนั่ง ขาไขว้กันไปหมด นะ เพชรบุญมี แล้วก็เดินกินทุกเต้านะคะ เดินไปกินทุกเต้า ต้องวนให้ครบ ต้องวนให้ครบ ดูโชกโชก มีความสุขนะคะเนี่ย เข้าใจอารมณ์แบบว่า คนเลี้ยงควายเนาะ ที่แบบว่าลูกควายออกตัวน้อยๆ แล้วก็มาลุ้นความแข็งแรงของมันด้วยติ แต่นี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยดูนมขนาดนี้ เห็นไหมเนี่ย เชงบอกแล้วว่า ใหญ่เท่าขวดลิโพอ่ะ คือมันเข้าปากลูกมันได้นี่ก็คือโอเคแล้วนะคะ คือเต็มล้นปากเลยอะหัวนมแม่ เลีย พยายามหามุมอยู่ หาองศา หนูหาองศาไม่ได้ค่ะ <laughs> หาองศาที่จะกินไม่ได้นะ ปากก็น้อย ปากก็เล็ก นมก็จะกิน นมแม่ก็ใหญ่ใหญ่ ดูเส้นเลือด ขนาดนี้ เพชรบุญมีพยายามที่จะกินอีเต้าใหญ่ที่เห็นนี่นะ แต่มันเข้าปากไม่ได้อ่ะ <laughs> พยายามแล้วมันเข้าปากไม่ได้ กินไม่ได้ก็ต้องกินเต้าอื่น แต่เต้าอื่นก็ดูดจนย้ายเต้าแล้ว ยังเรียนรู้การเดินอยู่นะคะ ยังคงเรียนรู้การเดินอยู่ ลกแม่ยังไม่ออก ยังไม่หลุดเลย นี่น่ารักไหมคะ อัตลักษณ์ชัดเจนมาก อ่องคอ ขาขาว ขาตั้งตรง ข้อขาใหญ่ ดูเล็บสิ ไม่ต้องถามว่าสวยไหมนะคะ สวยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เอาล่ะ เราก็จะปล่อยให้เพชรบุญมี กินนมไปก่อนเนาะ นะ กินนมไปนะจ๊ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรา ฉันจะพาเดินดูบรรยากาศ โดยรอบเย็นนี้นะคะ อีกสักครั้งหนึ่ง นี่เจ้าของนะคะ คนตั้งชื่อเพชรบุญมีใช่ไหมคะ
ตัวเล็กใช่ไหมคะเพชรมีบุญ
ใช่ เพชรมีบุญ เพชรมีบุญขออภัยนะ
<laughs> ลูกแม่บุญมี
ลูกแม่บุญมี เพชรมีบุญ เมื่อกี้ถามป้าเป้ายังงงๆอยู่ว่าเพชรบุญมีหรือ
ยังงงๆอยู่
เพชรมีบุญนะคะ นี่คือ คนตั้งชื่อให้ <laughs> บรรยากาศโดยรอบของคอกคุณลุงแล้วก็คุณป้าเย็นนี้นะคะ อากาศเพิ่งจะเย็น เพิ่งจะได้ลมเย็นตอนนี้นี่เอง ขออภัยที่ผ่านมา พูดชื่อผิด เพชรมีบุญ นี่ ยนโฉมคอกใหม่ของ ลุงติ๊กนะคะ แล้วก็ พ่อพันธุ์ชื่อดัง ของเรา ไม่ใช่ของเราขออภัย ของลุงติ๊ก และของ ชาวควาย รุ่งเพชร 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 เห็นไม่ค่อยชัดนะ รุ่งเพชร นี่ไง อ่ะ เป็นไง รุ่งเพชรแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมากนะคะ เราจะลากันไปด้วย ภาพของรุ่งเพชร แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ รอติดตามรับชมคลิปต่อๆไป ได้เลย ช่วงนี้มีของเด็ดออกมาเยอะมากเลยนะคะ ชิงก็ กำลัง ตัดต่อแล้วก็ เตรียม อัปโหลดให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ สำหรับชาวควายสายพัฒนาสายโครงสร้าง ก็ FC ควายอุทัยธานีนะคะ ฝากกดติดตามกด กระดิ่ง สั่นกระดิ่ง I am Buffalo เพราะฉันคือควาย ให้น้องด้วยนะคะพี่ๆคะ เอาละค่ะ ไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้